ก็ต้องขอสวัสดีชมทุกท่านกันด้วยนะโอเคนะวันนี้ก็อยู่ในแบบ Monster Ghoul เนี่ยเช่นเคยนะก็วันนี้เราจะมารีวิวอาวุธของฝั่ง CCG กันนะฮะก็วันนี้เราจะมารีวิวอาวุธที่ค่อนข้างจะราคาถูกเป็นหนึ่งในอาวุธที่ราคาถูกของ CCG นะฮะก็คือ นี่ฮะ Ginkui นะฮะราคา 30 ล้านนะหรือชื่อไทยที่เคยแปลเมื่อสมัยก่อนก็คือแปะกล้วยนะฮะก็ราคา 30 ล้านนะสำหรับคน Ginkui นะฮะแล้วที่ต้องการเพื่อที่จะปลดล็อกก็อยู่ที่ 250 นะแล้วก็เป็นสาย melee นะเป็นสายระยะใกล้นะแล้วก็มี stage อยู่ที่1นะก็คือไม่มีร่างสองนะแล้วก็พลังระดับสูงนะแล้วก็เป็นบิคาคุนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงนะก็ผมไม่ได้ <laughs> เขาเรียกว่าดูโตเกียวกูนะประมาณ 4-5 ปีแล้วความรู้ลงหม้อไปหมดแล้วนะครับแล้วก็มาเริ่มดูดาบเขากันเลยนะก็ราคา 30 ล้านนะตามที่บอกก็แล้ว150 250ขึ้นไปจะซื้อได้เป็นประมาณนี้ก็กดกลางมาให้ดูเลยนะฮะนี่ฮะ ดาบ Ginkui นะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะฮะนี่ฮะมันก็จะเป็นดาบที่แบบเป็นดาบคาตานะนะที่มีแบบว่าออร่าอะไรสักอย่างอยู่นะเป็นประมาณนี้ซึ่งแน่นอนนะวันนี้ก็ไม่มีคนมาก็เรียกว่ารับ damage เช่นเคยนะเพราะไม่ว่างนะครับแล้วก็นี่ฮะก็ค่อนข้างจะเท่นะสำหรับแอนิเมชันในการวิ่งของเขานะเนี่ยฮะมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะก็ถือว่าค่อนข้างจะเท่สมควรนะถือดาบไปแบบนี้เลยนะแล้วก็การบล็อกนะฮะการบล็อกก็ เนี่ยก็เป็นการเอามากันแบบนี้นะฮะก็ไม่รู้ <laughs> ไอถ้าเกิดเอาใช้ในสถานการณ์จริงน่าจะกันไม่ได้นะถ้าเกิดว่าชีวิตจริงคุณโดนตีนะแล้วคุณใช้แบบนี้มันไม่น่าจะกันอะไรได้นะแต่ว่าในอันนี้มันเกมนะก็มัน <laughs> ท่านี้มันก็คงกันได้แหละมั้งโอเคนะก็เป็นประมาณนี้สำหรับการบล็อกนะฮะแล้วก็มาเริ่มรีวิวกันเลยนะฮะโอเคนะก็มาดูการฟันธรรมดาก่อนนะฮะนี่ฮะ เนี่ยฟันฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะก็เอาฟาดแบบนี้เลยนะฟาดแบบว่าประมาณนี้ก็เนี่ยฮะ เนี่ยก็ฟาดประมาณนี้เลยนะไม่มีอะไรมากโอเคนะแล้วก็มาดู skill E กันนะก็เดี๋ยวเราจะไปตรงที่สว่างสว่างดีกว่านะฮะโอเคนะมาเริ่มกันเลยนะก็เนี่ย skill E นะฮะนี่ฮะมันก็จะเป็นการพุ่งแบบนี้นะฮะก็ ผมลืมบอกนะว่าในเรื่องนะฮะ Ginkui นะมันจะทำมาจากหางของโนโรนะก็คือโนโรในคลิปที่แล้วที่ผมใช้ฟาร์มเมื่อตอนละท้ายเกมนั่นแหละโนโรนะฮะมันทำมาจากโนโรนะสำหรับ Ginkui นะก็เนี่ย ก็จะเป็นการพุ่งแบบนี้นะแล้วก็ส่งเขาเรียกว่าตัวโนโรมากัดด้วยนะก็มันจะเป็นการพุ่งที่ค่อนข้างจะทำ damage ไกลเลยนะก็คือแบบว่าเนี่ย มันพุ่งมาเงี้ยแต่ว่ามันพุ่งมานิดเดียวนะแต่ว่าโนโรเนี่ยมันจะต่อระยะไปอีกนิดนึงนะทำให้ถ้าเกิดศัตรูโดนโนโรงับเนี่ยมันก็จะโดน damage ด้วยเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมลองกับโยชิมุระให้ดูดีกว่านะเพื่อให้เห็นภาพนะก็ผมต้องกด E มาก่อนนะผมจะใช้แต่ E ในการฆ่าโยชิมุระนะฮะก็เนี่ย มานะฮะก็เนี่ย กด E ไปนะฮะเรียบร้อยนะก็ แล้วก็กด E อีกรอบหนึ่งนะฮะเรียบร้อย <laughs> ว้าว เป็นประมาณนี้นะก็คือเป็นการพุ่งเข้าไปแทงแบบนี้นะเป็น skill สำหรับการเข้าแล้วก็การหนีในเวลาเดียวกันนะเป็นประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะไกลนะเดี๋ยวผมลองดูนะฮะ นี่ฮะลองกดดูนะนี่ฮะก็ยังโดนนะฮะมันคือโนโลมันจะเป็นการต่อระยะการ dash ด้วยนะทำให้เรา dash ไกลขึ้นเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดมันโดนศัตรูนะก็มันจะทำให้เรา dash ไปใกล้ศัตรูมากขึ้นก็ถือว่าค่อนข้างจะไกลแล้วสำหรับการ dash ของ skill E ของ Ginkui นะฮะเป็นประมาณนี้ก็เนี่ย dash พุ่งเข้าไปแบบนี้ผมขอฆ่าไอ้โยชิมุระสักครู่หนึ่งนะฮะโอเคนะตายโอเคแล้วก็มาเขาจะดู skill อื่นของเขากันนะฮะหลังจาก skill E ก็เป็นการพุ่งแบบนี้เฉยๆนะฮะเป็นการ skill dash นะฮะโอเคแล้วก็ต่อไป skill R นะฮะ skill R ก็เนี่ยฮะมันจะเป็นการปล่อยวงกลมมาแบบนี้นะแล้วก็ศัตรูที่อยู่ทั้งหมดในวงกลมจะโดนดึงเข้ามาตรงกลางแล้วก็ทำ damage เป็นประมาณนี้ก็เดี๋ยวผมให้มันตีพวกนี้นะฮะก็เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าตัวของหางโนโรนะฮะมากัดมาจากตรงกลางนะแล้วก็กัดนะแล้วก็มันน่าจะดึงด้วยมั้งนะดึงเข้ามาตรงกลางนะฮะแต่อันนี้มันตายก่อนนะเดี๋ยวผมลองกับโยชิมุระอีกรอบหนึ่งนะโยชิมุระเป็นตัว test skill ที่ดีมากๆลองจากคนเล่นนะฮะเป็นวันนี้ก็เนี่ยมาลองดูกันนะฮะ เนี่ยกด R มานะฮะ นี่ฮะก็จะสังเกตได้ว่ามันจะมีโนโรมากัดแบบนี้เลยนะฮะก็เนี่ย นี่ฮะกัดแล้วก็ดึงเข้ามาตรงกลางเป็นประมาณนี้นะเป็นการ skill รวบนะก็คือแบบว่า ใครก็ตามที่อยู่ในระยะนี้นะก็จะโดน damage ทั้งหมดเลยนะก็จะโดน damage จากโนโรแล้วก็โดนดึงเข้ามาตรงกลางทั้งหมดนะแล้วก็สามารถโดน skill E splash เขาเรียกว่าดักได้นะเป็น combo นะคือแบบว่ากด E กด R นะฮะแบบว่าหรือไม่ก็กด R กด E นะก็คือกด R รวบศัตรูก่อนแล้วก็กด E ซ้ำนะฮะเป็นประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีนะสำหรับโนโรนะฮะนี่ฮะเนี่ย ก็ดึงเข้ามาแล้วก็เรียบร้อยกด E ซ้ำเป็นประมาณนี้นะก็การดึงมันก็ทำให้ stun สักแป๊บหนึ่งด้วยนะเป็นประมาณนี้ซึ่งแต่ว่าระยะมันค่อนข้างจะใกล้นะเนี่ย skill R ระยะนิดเดียวเองนะแต่ว่าค่อนข้างจะใช้ได้อยู่นะ โอเคแล้วก็มารีวิว skill F กันเลยนะฮะก็ skill F นะจะเป็นการปาดาบนะก็เนี่ย ปาไปนะนี่ฮะมันก็จะเป็นการปาดาบไปนะฮะแล้วก็ระยะค่อนข้างจะไกลนะเดี๋ยวผมให้ดูนะแล้วก็ skill cooldown นานมากนะฮะนี่ฮะก็ เนี่ยปาดาบไปนะเนี่ยค่อนข้างจะไกลนะตั้งแต่ตรงนี้ยันมาถึงตรงนี้เลยนะก็ค่อนข้างจะไกลมากๆสำหรับการปาดาบของ Ginkui นะซึ่งถามว่าปาแล้วได้อะไรนะปาแล้วจะได้ damage นะเดี๋ยวผมลองปากับโยชิมุระอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าเราตีลุงแกบ่อยเหลือเกินฮะ เดี๋ยวเราจะไปก่อนเราจะไปปาจริงผมบอกก่อนนะว่าการปามันจะมีข้อเสียอยู่นะสำหรับ Ginkui นะก็คือถ้าเกิดเราปาไปแล้วเนี่ย จะสังเกตได้ว่าตัวละครเราไม่มีดาบนะฮะไม่มีดาบไปสักพักหนึ่งเลยนะถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะก็คือตัวละครเราจะไม่สามารถโจมตีท่าอะไรได้เลยสักอย่างในหลังจากการปาดาบนะฮะคือแบบว่าถ้าเกิดเราปาดาบไปแล้วเนี่ยตัวละครเราจะไร้อาวุธไปสักพักสักแป๊บหนึ่งเลยนะก็คือไม่สามารถโจมตีอะไรได้เลยนะเป็นประมาณนี้โอเคนะก็เดี๋ยวเรามาลอง skill F กันเลยนะกับลุงโยชิมุระนะฮะ ลุงติดคอนเทนเนอร์ เนี่ยก็กดโอ้ยลุง dash บ่อยเหลือเกิน เนี่ยก็กด F มานะฮะโอ้ว้าว <laughs> มันปาค่อนข้างจะยากนะสำหรับGinkui นะฮะ ก็ปามานะฮะ ไม่ยอมปา นี่ฮะก็ปามานะฮะเนี่ยแล้วมันก็จะ หลังจากที่ปาโดนนะมันจะมีตัวโนโรออกมาจากตัวของศัตรูนะคือโนโรมันจะทะลุออกมาจากตัวศัตรูและทำให้ศัตรูนะฮะติด stun นะฮะก็เนี่ย เนี่ยโนโรมันจะออกมาแบบนี้แล้วก็จะทำ damage เป็นจังหวะที่2นะก็คือปาดาบโดนเนี่ยก็โดน damage แล้วแล้วก็โนโรมาซ้ำ damage อีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็ทำให้ศัตรู stun ด้วยนะก็คือปาดาบไปแล้วนอกจากจะทำ damage 2รอบก็จะทำให้ศัตรู stun ด้วยนะแต่ว่าค่อนข้างจะปายากมากๆเลยนะฮะ ก็ถ้าเกิดคุณเล่นกับผู้เล่นนะมันค่อนข้างจะเป็นไปไม่ได้ที่จะปาเลยนะคือแบบว่า <laughs> มันยากมากนะเป็นประมาณนี้ ก็เนี่ยก็ combo E R F นะฮะเอา F ยังว่าวอีก <laughs> ใกล้ขนาดยิ่งจะปาว่าวนะฮะผมขอโทษ โอเคแล้วก็เนี่ย โอเคนะบางครั้งมันดาบมันก็นะมันไม่ยอมปานะโอเคแล้วก็เนี่ยเรียบร้อยนะโยชิมุระก็เป็นอย่างประมาณนี้นะก็คือเป็นการปาดาบแล้วก็ทำ damage 2จังหวะแล้วก็ติด stun ด้วยเป็นประมาณนี้แต่ว่าค่อนข้างจะปายากแล้วก็ถ้าเกิดปาไม่โดนดาบมันจะมีเวลาในการกลับมาค่อนข้างนานนะกว่าดาบจะกลับมาทำให้ตัวละครเราจะเป็นอัมพาตไปสักพักหนึ่งเลยนะก็คือแบบว่าไม่สามารถทำ damage ได้เป็นประมาณนี้โอเคนะก็มารีวิว skill สุดท้ายของ Ginkui กันเลยนะโอเคนะก็เป็น skill C นะฮะ โอเคนะเอฟเฟกต์ไม่โหลดโอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะก็คือมันจะเป็นการปล่อยคลื่นดาบอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะไปข้างหน้านะแล้วก็ทำ damage แค่นี้แหละ โอเค มันค่อนข้างจะ hitbox เล็กนะฮะนี่ฮะก็เป็นการปล่อยคลื่นดาบไปเฉยนะแล้วก็ทำ damage เป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับ Ginkui นะฮะ ก็เนี่ยมีแค่4 skill เองนะสำหรับ Ginkui ก็ถือว่ามันก็ไม่ได้แย่นะสำหรับดาบราคาแค่30ล้านนะก็ถือว่าค่อนข้างจะเก่งนะสำหรับ Ginkui นะก็ ดาบนี้นะเป็นดาบระยะใกล้ตามที่ มันบอกเลยนะคือแบบว่าระยะใกล้ใกล้จ๋าๆเลยนะก็คือแบบว่าถ้าเกิดคุณต้องการ PVP เนี่ยมันต้องพยายามเข้าไปใกล้ศัตรูให้ได้มากๆนะแล้วก็กด E กด R แล้วก็กด C กด F อย่างเงี้ยมันจะเป็นคอมโบที่แรงมากๆเลยนะก็คือ Ginkui เนี่ยจะเป็นสายระยะใกล้แล้วก็เป็นสายคอมโบนะที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากๆแล้วผมเคยเอาไปเล่นกับ คนเลเวล 3,000 ที่เป็น CCG เหมือนกันแล้วก็ใส่อมตะด้วยนะก็คือเขาโดนผมแค่ skill E กับ skill R เนี่ยเลือดเขาก็หายไปเกือบครึ่งหลอดแล้วนะก็คือมันค่อนข้างจะแรงมากๆเลยนะสำหรับ Ginkui นะเป็นประมาณนี้ซึ่งในการ PVP คนส่วนใหญ่เขาจะไม่กด F กันนะคือแบบว่าเขาจะไม่ปาดาบนะเพราะว่ามันโดนยากแล้วมันก็ถ้าเกิดตัวละครเราเสียดาบไปแล้วเนี่ยก็คือกว่าดาบจะกลับมาเนี่ยมันก็มีจังหวะให้ศัตรูเข้ามาทำ damage ได้เป็นประมาณนี้นะก็เดี๋ยวผมก็จะมาลอง skill Ginkui กันอีกรอบหนึ่งนะรอบนี้เราจะลองแบบ full combo กันนะก็เนี่ย มาลองดูกันนะสำหรับความโหดของ Ginkui นะก็เนี่ยกด E กด R แล้วก็กด C กด F นะเป็นประมาณนี้ เนี่ยแล้วก็รอดาบกลับมาแล้วก็กด E กด R อีกรอบหนึ่งแล้วก็กด C นะเป็นประมาณนี้ก็มันจะเป็นคอมโบที่ค่อนข้างจะดีอยู่นะฮะเป็นประมาณนี้เนี่ยกด E กด R กด F แล้วก็เนี่ยเรียบร้อยนะฮะก็ถือว่าทำให้โยชิมุระตายค่อนข้างจะไวมากๆเลยนะสำหรับ Ginkui นะเป็นประมาณนี้นะก็ เนี่ยมันก็เป็นดาบแบบว่าสายระยะใกล้นะฮะก็เป็นสายแบบว่าน่าจะ PVP ได้อยู่นะก็เอาจริงๆมันน่าจะ PVP เก่งนะสำหรับดาบ Ginkui นะก็คือแบบว่าถ้าเกิดคุณเล่นเป็นเนี่ยคุณเนี่ยว่าคล่องแคล่วเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะก็แบบว่า มันน่าจะถือว่าเป็นทากิซาวะประจำหน่วย CCG เลยนะ ก็คือแบบว่าเป็นสายระยะใกล้เหมือนกันนะ ก็คล้ายกันสำหรับสองตัวนี้จะเป็นสาย PVP นะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีอยู่แล้วก็คือคอมโบเขาค่อนข้างจะแรงมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมลองอีกรอบหนึ่งเผื่ออยากจะรู้นะฮะโอเคแล้วก็ซึ่ง stat ที่ผมอัพก็คือเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู stat ผมก่อนนะก็เนี่ย stat นะฮะก็เดี๋ยว นี่ฮะ <laughs> ความพลังป้องกันแค่1,000เดียวแล้วก็ควินเก้4,800 speed 200ไปประมาณนี้นะฮะก็เนี่ยเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกรอบกับโยชิมุระนะฮะลุงติดคอนเทนเนอร์อีกแล้วโอเคแล้วก็เนี่ยกด E กด R กด C กด F นะฮะก็เนี่ยถ้าเกิดนิ้วไวๆมันก็จะเป็นอะไรที่เก่งมากๆเลยนะสำหรับการคอมโบนะฮะเนี่ย กดเนี่ยซึ่งมันค่อนข้างเอาปาดาบบอกซะละโอเคแล้วก็เนี่ยก็เป็นคอมโบที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะแป๊บเดียวก็ตายเลยนะสำหรับบอสลุงโยชิมุระนะฮะโอเคนะก็เดี๋ยวเราเพื่อความดูความโหดของ Ginkui นะผมลองกับเอโต้ดีกว่านะฮะก็เนี่ยตอน dash ก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะก็แบบว่าเป็นเอฟเฟกต์ดาบของเขานะก็ถือว่าค่อนข้างจะเท่มากๆเลยสำหรับ Ginkui นะฮะ โอเคนะก็เดี๋ยวเราจะมาลอง PVP กับเอโต้กันนะฮะไม่ใช่ PVP หรอก PVP คือมันเป็นการplayer สู้ player แต่ว่าอันนี้ไม่มี player นะมีแต่ AI นะ <laughs> ก็เป็น PVE นะกับเอโต้นะฮะโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะก็อาจจะตายผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้เก่งขนาดนั้นนะสำหรับ Ginkui แค่เอามาประดับไปเฉยนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมมาลองกันนะฮะ โอเคนะเดี๋ยวผมขอเงียบนะฮะใส่อาราตะให้เรียบร้อยแล้วก็ไปกันเลยนะฮะ โอเคนะไอโต้ เอาวาวเป็นรอบวาวไปสอง ซึ่งถ้า Ginkui ดาบมันปาใกล้เกินมันก็จะไม่โดนด้วยนะเป็นประมาณนี้ก็คือมันค่อนข้างจะใช้ยากอยู่นะเอาจริงๆนะ โอ้แต่จะตายแล้วอาราตะแตกนะฮะ <laughs> ก่ออาราตะแตกไปแล้วโอเคนะก็เรียบร้อยนะเราน่าจะตายนะจังหวะนี้นะก็ ผมไม่ใช่คนที่สู้เอโต้เก่งขนาดนั้นนะฮะก็เนี่ย ประมาณนี้เลยนะ โอ้เรียบร้อย <laughs> โอเคเดี๋ยวมาซ้ำรอบสองนะสาวเอโต้ให้มันตายไปนะฮะซึ่งมันก็ไม่ใช่อะไรที่คนปกติก็จะทำอยู่แล้วนะก็เอา Ginkui ไป1-1กับเอโต้นะมันไม่น่ารอดอยู่แล้วแหละคือเอาเป็นประมาณนี้บอทเอโต้มันเก่งนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณ PVP กับเอโต้ที่เป็นคนเล่นเนี่ยมันก็มีโอกาสชนะสูงอยู่นะเพราะว่ามันเป็นสายระยะใกล้ที่คอมโบแรงนะเป็นประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดคุณ PVP กับบอทเนี่ยบอทมันอืดกว่าคนเล่นไม่รู้กี่เท่านะมันก็ค่อนข้างจะยากนะฮะ โอเคนะมาลองอีกรอบหนึ่งฮะ เอโต้รีเลือดหรือเปล่าเนี่ยเอาเอโต้รีเลือดด้วย เอาอ๋อไม่ได้รีไม่ได้รี โอเคแล้วก็ปาดาบมานะฮะแล้วก็เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยเอโต้ตายสักทีนะฮะเป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้นะก็อาจจะดูสู้ชีวิตหน่อยสำหรับวันนี้ก็เรียกว่าคนที่มันรับ damage ไม่ว่างแล้วผมรีบทำคลิปด้วยนะเป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้แล้วกันนะสำหรับ Ginkui นะก็ถือว่าเป็นดาบที่ค่อนข้างดีสำหรับการ PVP นะแต่ว่าถ้าเกิดสำหรับการฟาร์มเนี่ยมันก็ได้อยู่นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีสู้กับพวก IXA อะไรได้นะมันก็เป็นสาย PVP มากกว่าฟาร์มเป็นประมาณนี้นะก็ถือว่าค่อนข้างจะดีอยู่นะสำหรับ Ginkui นะฮะ เนี่ยมันก็จะเป็นการแบบว่าเป็นสายคอมโบนะก็แบบคอมโบ E R C F อะไรเงี้ยมันคอมโบได้ค่อนข้างจะแรงมากๆถ้าเกิดคุณเล่นกับผู้เล่นเนี่ย PVP กับผู้เล่นเนี่ยแล้วคุณทำคอมโบได้นี้ได้ครบทั้งชุดเนี่ยมันโคตรจะแรงเลยนะคือแบบมันแรงมากๆแรงแบบศัตรูด่าเลยนะ <laughs> มันแรงสุดๆเลยนะเป็นประมาณนี้นะฮะเป็นประมาณเรื่องการสอบวันนี้สำหรับการรีวิว Ginkui นะก็โดยรวมผมก็ชอบอยู่นะสำหรับดาบนี้นะก็เป็นสายระยะใกล้สำหรับการ PVP เป็นแบบทากิสวะประจำ CCG นะฮะก็ทำมาจากโนโรสำหรับเนื้อเรื่องนะฮะก็ถือว่าเป็นดาบที่ค่อนข้างจะเทพสมควรนะฮะเป็นประมาณนี้แล้วก็ราคาไม่ได้แพงขนาดนั้นนะสำหรับหน่วย CCG นะฮะก็ถ้าเกิดชอบการ PVP ในระยะใกล้หรือว่าอยากเล่นอะไรแปลกๆระยะใกล้เนี่ยก็สามารถซื้อดาบนี้กันได้นะก็ถือว่าค่อนข้างจะดีอยู่นะก็ราคามันถูกนี่แหละก็ถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นใหม่คุณแค่ใส่โค้ดคุณก็สามารถซื้อได้เลยนะเพราะว่าราคาเพียงแค่30 ล้านเท่านั้นเองนะเป็นประมาณนี้นะฮะโอเคนะก็เผื่อยังค้างคาใจอยู่เดี๋ยวผมลองกับโยชิมุระอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ E R C F นะฮะเรียบร้อยนะเนี่ยโยชิมุระเลือดหายไปเกือบครึ่งเลยนะฮะ มันแรงพอๆกับ CUF ของนารุคามิเลยนะฮะเนี่ย เรียบร้อยนะฮะ ประมาณ 2-3 คอมโบก็หายเลยนะสำหรับโยชิมุระนะฮะก็ประมาณนี้นะโอเคนะก็วันนี้ก็ไปดีกว่านะโอเคนะก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนอยู่แล้วสบายคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะฮะ